เป็นยายนะทวด
อ่ะเอาก็ถือไปสิถือไปเลยเซ็น เซ็นชื่อแล้วก็ถือไปพร้อมเลยพร้อมสมุดเล่มหนึ่งเล่มเอาไปเลย เออผลผลงานของประชุมสหกรณ์หมู่บ้าน เอาค่าถือกล้องอยู่ลงซื้อให้เนี่ย
โอ้บ่ยากดอกจ้า
จ้าเขียนให้แน่เด้อจ้า <laughs> บ้านก็อยู่ไกลแน่มารุ่นหมู่ อันรถขี่รถมากกะติดติด
ติดล้อ
ติดล้อ <laughs>
แสดงแสดงว่าน้ำมันมันฝืด
แม่น มันต้องมีค่าน้ำมันจังหน่อย
เดี๋ยวรอสิบแปดบาทเด้อ
ล้อสิบแปดบาท
แบบมีด้วยเหรอ
มี
ยุคไหนเนี่ย
เออโอ้ยมีมี
ยุคไหนเนี่ย
มีออกมาหลายอย่างแล้วนะ เมื่อนี้คือประชุมสหกรณ์หมู่บ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ เออเสมียนครับ เสมียนท่านประธานหลายๆคนกะมาซอยกันเฮ็ดอืมลงสื่อลงสื่อเสียงเรียงน้ำ
มีอะไรให้ช่วยไหมก็ไม่ได้ไปทำงานก็เลยช่วย
อ๋อเหรอ ช่วยมานั่งประชุมตอนนี้คือลงรายชื่อก่อน
อะไรที่ช่วยนอกจากนั้น
ใช่ใช่ตอนนี้คือลงรายชื่อแล้วก็มานั่งมานั่งให้ครบองค์ประชุมของเอ่อ เอ่อของหมู่บ้านเราที่ใครที่เป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้ แมนตัว
แมน
เออมาเซ็นซื้อแล้วก็มาลงซื้อ
คิดว่าหลายๆอย่าพากันหย่อนในโทรศัพท์ใส่กระโปรงเลยที่กำลังออก
อ่ะ เฮ้ยอันอยากอยากเฮ็ดอยู่มีกระโปรงบ่เอามาให้พี่แน่เด้อพร
แดงกางเกงในสีชมพูหย่อน
อันนั้นเออกันนั่นละ อยากเฮ็ดอยู่อยากเฮ็ดอยู่บ่มีกระโปรงแหม <laughs> อยากเฮ็ดอยู่อันใส่กางเกงในสีชมพูกระโปรงแดงแหม
ตาแก้มแดง
ใส่กางเกงไอ้บ้านนี่ก็ย้อนแย่แย่แหม
ทั้งงานทั้งในทั้งนอกตาดำดำ
เออ
แดง
แดงแดง
เออดำแดงเนี่ยบ้านนี่ก็
คิวเป็นปิงเนี่ยเฮ็ดให้
เออ
แต่งไปโลดผู้ใดสิว่าจังไดกันเนี่ยนี่แต่งตัวงามๆคือข่อยเนี่ยว่าซั่นนะ
เออ มันบ่มีสีใส่น่ะแล้วหุ่นก็บ่ให้
แต่งตัวไปกรีดยางแต่งตัวไปกรีดยางกระโปรงสั้น
เออ หุ่น เออหุ่นก็บ่ให้นี่แล้วก็สิเอาสมมุติว่าอันนี้เป็นต้นยางเนาะนี่เนาะ <laughs>
หกสิบแปดหมู่หก
หกสิบแปดหมู่หกติ เออ
ร้อยเอ็ด
เออร้อยเอ็ด
ที่คนร้อยเอ็ดเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วเป็นคนสารคาม
อ้าว โอ้เป็นคนสารคามบ่
เป็นคนร้อยเอ็ด
โอ้เป็นคนละเอียด
เป็นคนร้อยเอ็ด
ปีที่แล้วเป็นคนสารคาม
มือใดเจ้าสิเป็นคนสมุทรปราการ
เออปีที่แล้วเป็นคนสารคาม
ครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
แปดหกหก
เออ นี่สถานที่ประชุมสหกรณ์จ้ะพี่น้องจ้ะ จัดโต๊ะ เรียงลำดับไปแล้ว อ่ายายนีก็ มา บ้านอยู่ไกลอยู่แห่งมารุ่นหมู่ กรรมการเพิ่นก็จมอยู่ <laughs> บ้านอยู่ไกลอยู่แต่ว่าก็มารุ่นหมู่กรรมการเพิ่นก็จมแล้วปานนี้ก็บ่ทันได้อาบน้ำให้หลานอยู่ แต่ป้อน
มามาให้เห็นหน้าก่อน
ป้อนเขาแล้วแต่ว่ามาเสนอหน้าก่อน <laughs>
ย้ายเขาย้ายเขาเจอหน้าพอได้
แม่นเขาเจ้าสิ
เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำชุดหนึ่ง
แม่ <laughs> อัน ย่านเพิ่นจำหน้าบ่ได้ก็เลยมาเสนอหน้าก่อนซั่นเด้
สามสี่หมู่หกนี่แหละ
อืม
อันอันนี้เขาเป็นสมาชิกไหม
นี่อันนี้
ไม่มาแทน ไม่ใช่เราต้องเขียนชื่อสมาชิกดิ
ไอ้กระพงกาแฟยังบ่มาเลยวะ ฮะ
เราต้องเขียนชื่อสมาชิก
ฮะ
กาแฟกาแฟ
กาแฟก็คือตั้งน้ำร้อนแล้ว
อยู่บ้านประธานคุณตั้งน้ำมันซื่อๆแต่กาแฟอยู่บ้านประธานยังบ่ทันได้เอามาเลย
เอา เอากาแฟปกติคือยัดใส่ตู้ไว้
บ่มีไปซื้อใหม่มาแล้ว
บ่ เอาไปซื้อใหม่บ่
ไปเนี่ยยัง
เออซั่น
ฮะแล้วไข่เอา
แล้วย่างไปเอาพี่พี่พี่แดงย่างไปเอา โอ้ย เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋ามาเสนอหน้าให้คณะกรรมการท่านประธานที่เคารพเห็นแล้ว
ได้เห็นแล้ว
เออ
เห็นปากแดงแล้ว
<laughs> ก็ เห็นปากแดงแล้วก็สิลอยเมียบ้านไปเบิ่งหลานจะเข้าแล้วจังสิมาใหม่ <laughs> คนลอย
คือบ่ทิ้งเงินบัตรประชาชนไว้
เว้ยเขาอีเมลมันจำได้อยู่ดอกว่าเขียนนี่หยังเนี่ย
ที่หลังอย่ามาทอนแสงผม
อืมเท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออ